New Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Color of Time สามเฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Italjet ผู้ผลิตสกูตเตอร์จากอิตาลีที่ออกมาประกาศถึงความคืบหน้าในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับในความจุเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นกับเจ้า Dragster จี พี ห้าร้อย ที่ประกาศว่าพร้อมสำหรับการจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอน Italjet นะครับผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์จากประเทศอิตาลีเป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตที่มีแนวทางเป็นของตัวเองที่ชัดเจนที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกสองล้อเลยก็ว่าได้ปัจจุบัน Italjet นะครับมีการผลิตและจัดจำหน่าย Dragster ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ สองร้อย ซีซี ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวรถนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับไล่เรียงตั้งแต่ชุดโครงสร้างแบบ Trellis Frame ที่โดดเด่นด้วยโครงเหล็กสานกันไปมา เครื่องยนต์ที่มีความจุปริมาตรกระบอกสูบที่ไม่มากนัก แต่ความแรงนั้นกลับทะลุประหลอดนะครับ แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายที่แตกต่างไปจากผู้ผลิตรายอื่นๆนั่นเอง ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ครับ Italjet ได้ประกาศแผนงานในการพัฒนาเครื่องยนต์ที่มีความจุมากขึ้น จากข้อมูลณตอนนั้นเปิดเผยว่าทางบริษัทกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ความจุระหว่าง สามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมาใหม่ โดยจะใช้รูปแบบเครื่องยนต์แบบสูบเดียวนะครับ ช่วงชักยาวเพื่อให้ได้กำลังสูงสุดที่จะไปแตะราวๆ สี่สิบห้า แรงม้า จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มมีการเปิดเผยตัวรถต้นแบบที่ดูดุดัน แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Dragster Series ในปัจจุบันได้อย่างชัดเจนนั่นเอง จากภาพตัวรถต้นแบบนั้นนะครับ จะเห็นได้ถึงสิ่งที่แตกต่างออกไป คือตำแหน่งของการวางเครื่องยนต์ชุดใหม่ โดยจะย้ายตำแหน่งเครื่องจากเดิมนะครับ ที่เคยวางใกล้กับล้อหลัง เปลี่ยนมาวางไว้ใต้เบาะนั่ง โดยที่ยังคงใช้ระบบส่งกำลังสุดท้ายด้วยโซ่ ส่งกำลังไปยังเฟืองท้ายล้อหลังนะครับ ในขณะที่ขอบล้อก็มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหม่ โดยแต่เดิมนะครับในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ สองร้อย จะใช้ล้อหน้าขนาด สิบสอง นิ้ว แล้วก็ล้อหลังขนาด สิบสาม นิ้ว ก็จะเปลี่ยนใหม่มาใช้เป็นขนาด สิบห้า นิ้วที่ล้อหลังนะครับ พร้อมกับยางหน้ากว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามกำลังของเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าทางผู้ผลิตเองจะยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลในเชิงลึกนะครับ แต่ก็ยืนยันแล้วว่าตัวรถจะพร้อมสำหรับการวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง